สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ข้อยคนอีสาน ผมคนอีสานอีกครั้งนะ ตอนนี้ผมอยู่วัดในกรุงเทพมหานคร เรียกว่าวัดสายอำพันเอมสาร ซึ่งแต่ก่อนผมพาลูกมาเดินเล่นมาปั่นจักรยานสมัยเขาเป็นเด็กๆ อัตตาหิอัตโนนาโถ Oneself is indeed one own refuge วัดก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เมื่อก่อนมันจะมีสระน้ำนี่เขาสร้างอะไร ออกได้ไหมอะ ตอนนี้มีการสร้างวิหารแห่งใหม่ <coughs> โอ้ ร่มรื่นขึ้นเยอะเลย เขาถมสระไปแล้วเหรอพี่ สระที่มีเต่าก่อน
นู่นอยู่ทางนู้น
อ๋อ ยังอยู่เหรอครับ
เออ
เต่ายังอยู่ไหม เต่ายังมีอยู่ไหม
มีแต่ไม่เยอะเหมือนเดิมแล้วไง
ครับ เมื่อก่อนพาลูกมาวิ่งเล่นอยู่ ครับ วัดก็ แต่ก่อนก็เป็นที่แสวงบุญ เป็นที่หาบุญ ตอนนี้ โอ้ ตอนนี้กำลังสร้างหลวงพ่อสมปรารถนา อ๋อ อันนี้โบสถ์ใหม่เลยครับ เดี๋ยวจะไปดูสระที่เคยมีเต่านะครับ ปิดหู ปิดตา ปิดปาก การจะปิดทั้งหมดมันคงไม่ได้ครับ คงทำได้อย่างเดียวคือพูดให้น้อยลง ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ การจะมีศาสนา จรรโลงศาสนาไว้ มันก็ต้องมีศาสนสถาน ผมก็ยังไม่เห็นศาสนาไหนที่ไม่มีศาสนสถานนะฮะ อาจจะมีนักบวช แต่ผมว่าศาสนาพุทธนี่แหละนักบวชเยอะที่สุด มีทั้งเณร มีทั้งพระ เณรก็คือคนที่บวชตั้งแต่อายุยังเด็ก แล้วก็คนที่จะบวชพระได้ก็คืออายุ 20 ขึ้นนะ ส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้บวชพระ ไม่มีโอกาส ได้เมียก่อน <laughs> ไม่ใช่ ได้เมียก็บวชได้นะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับ อันนี้คือโบสถ์หลังเก่านะ เดี๋ยวจะพาเดินชม สำหรับใครที่ชอบการจาริกแสวงบุญก็อนุโมทนาไปกับผมได้ด้วยนะครับ เพราะว่าแค่เราอนุโมทนา พระท่านก็บอกว่าก็ได้บุญแล้ว โบสถ์หลังหนึ่งน่าจะใช้เงินไม่ต่ำกว่าหลัก10 ล้านนะฮะในการสร้าง แล้วก็มันไม่ได้สร้างเสร็จภายใน5 วัน ไม่ใช่5 เดือน7 เดือนด้วย คือ ผมเข้าใจว่า เงินที่จะเอามาสร้างโบสถ์วิหารเนี่ยมันต้องเป็นเงินจากการบริจาคของ ชาวพุทธก็เรียกว่าพุทธมามกะนะฮะมันไม่ได้มีเงิน งบประมาณมาช่วยสนับสนุนการสร้างนะฮะมันต้อง สร้างไปเรื่อยๆ อ๋อนี่สระ ที่มีเต่า นมัสการครับ สระที่มีเต่าเดิมไหมครับเนี่ย สระที่เดิมที่มีเต่าอยู่ไหม ไม่ใช่อ๋อสระทางโน้น อันนี้ขุดใหม่เหรอครับ อันนี้มีแต่ปลา อันนี้เป็นสระปลา โอ้มีหมู่บ้านมาอยู่เมื่อก่อนผมมายังไม่มีหมู่บ้านมาอยู่นะฮะตอนนี้ถนนเลียบกำแพงวัด ถนนเลยมองเห็นกระรอกหรือกระแตแล้วตัว พระท่านก็ เลี้ยงหมาด้วยเดี๋ยวพาไปดูเต่านะครับ โอ้ไม่ได้มานานหมู่บ้านขึ้นหมดแล้ว จริงถ้าคิดว่า วัดทุกวัดมีบุญให้แล้วก็ไม่ต้องอ๋ออยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องไปไกลนะครับ นี่หรือเปล่าบ่อที่มีเต่า ไม่ใช่ จริง อ่ะบ่อที่มีเต่าอันนี้เหรอครับ อันนั้นมันบ่อปลา หรือไม่มีแล้วเต่าหมดแล้ว โดนถมไปแล้ว เต่ามาอยู่แล้วนะครับ นี่ ในวัดก็มีมะม่วง มะม่วงวัดเก็บได้ วัดนี้อยู่แขวงดอนเมือง เขตดอนเมืองนะครับ วัดชื่อวัดสายอำพันเอมสาร นั่น ชื่อเอมสารนี่ก็น่าจะเป็นนามสกุลของผู้ก่อตั้งวัดหรือเปล่า ในวัดก็มีต้นหว้า ต้นหว้าก็เป็นต้นไม้ เรียกว่าต้นชมพูไหม ต้นไม้ที่มีความสำคัญในทางพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับ นี่มีทางออกทางใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่วัดนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามช่องของผม เล็กๆ น้อยๆ ทำตามโอกาสและมาออกกำลังกาย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ